สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา react นะครับมินิคอนเสิร์ตที่ผมได้ไปที่โรบินสันศรีสมาน เมื่อวันที่อะไรนะวันที่2ครับใช่จะมา react ให้ทุกคนดูกันนะครับ โอ้โห สุด ผมก็พยายามแบบซูมไปให้ได้ ชอบท่าเต้นน้องมากเลยน่ารักอ่ะ แต่ออมสุดยอดน่ารักมาก ผมพยายามจะซูมน้องแบบทุกคนตามที่แบบท่อนน้องร้องนะครับ พัน เรียนตัวเองอะ อันนี้เพิ่งเห็นวิดีโอตัวเองครั้งแรกอันเนี้ย สุดจริงๆอ่ะ เขาเต้นคู่กันอ่ะ เอ้ย เพิ่งเห็นกล้องตัวเองอันเนี้ยเขาเต้นคู่กันโมเมนต์น่ารักมาก ปลื้มการถ่ายตัวเองมากเลย โอ้ยโจลินเท่มาก สองคนนั้นทำอะไรกันเนี่ย น้องไม้น่ารัก อุ้ยเมนตัวเองร้อง โอ้ย แต่ก็แพ้รอยยิ้มน้องไม้อีก เจ้าแฮน พยายามอยากเต้นตามนะท่าเนี่ยยังเต้นไม่ได้เลย อุ้ยท่ายืนสวยมาก ก็จบแล้วนะคะกับการ react วิดีโอที่ผมได้ถ่ายนะคะ เป็นไงกันบ้างคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้จะยินดี แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โดยรวมๆก็น่าจะเสียงกรี๊ดดังไปหน่อยใช่ไหมครับ <laughs> เห็นเมนตัวเองแล้วใจละลายทุกทีเลยแบบว่าอดที่จะแบบกรี๊ดไม่ได้ครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามทั้งหมด 5 เพลงด้วยนะคะ ผมถ่ายมาให้ครบเลยนะคะ แบบว่ามือนี่แบบ แกกๆๆเลยแบบถ่ายจนครบเลยครับผมฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันงานหน้าด้วยนะคะ for I ใครที่แบบว่าจำผมได้ก็เข้ามาทักได้นะคะ บางทีผมจำใครไม่ได้เลย